สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Soontree Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิป random นะคะ แต่ว่าจะเป็นคลิป random ที่เป็นลักษณะที่ว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ก็ลองหาอะไรใหม่ๆมาเล่นกันดูอะเนาะ โดยวันนี้นะคะเราจะใช้ไพ่The Soul Journey นะคะ ในการจะมาให้ไพ่เล่าเรื่องนะ ระหว่างคุณกับคนที่คุณนึกถึงอะนะคะ ว่าเรื่องราวมันเป็นประมาณไหนอะนะคะ เริ่มเลยนะคะ เขาอดทนกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของเขา เหมือนกับเขาเจอปัญหาชีวิตอยู่เยอะอะ หรือเขาอาจจะอดทนกับคุณมามาก กับความสัมพันธ์นี้นะ ในขณะที่คุณน่ะ ก็รู้สึกว่า ฉันตัดสินใจละ ฉันมั่นใจละ เขายังรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ย ยังดีไม่พอสำหรับคุณ ในขณะที่คุณก็รู้สึกเสียใจว่าแบบ ทำไมอ่ะ ทำไมมันถึงต้องเป็นแบบนี้ เขารู้สึกว่าเขาไม่อาจจะไปต่อแล้วอะ เขารู้สึกว่าเขายอมแพ้แล้วอะ หรือเขาอาจจะแบบปล่อยวางแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนคุณน่ะก็รู้สึกยังยึดติดยังรู้สึกแบบเฮ้ยเพราะเขาอะแหละ เขาอาจจะแบบไม่ชัดเจนหรือเขาอาจจะแบบนอกใจหรือเขาเห็นสิ่งไหนที่มันสำคัญกว่าคุณมันทำให้คุณอะตำหนิเขาคุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับคุณเลย เขาอะยังรู้สึก ว่าแบบ มันน่าจะยังมีความหวังมีโอกาสหรือเขายังรู้สึกว่า เออ มันน่าจะไปต่อได้นะ แต่ในขณะที่คุณน่ะ ก็รู้สึกว่าไม่อะฉันไม่เอาอีกแล้วฉันพอแล้วเจ็บมามากพอแล้ว เขาเนี่ยนะ หลังจากที่เหมือนเขาแบบ กลับมารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่อยากเสียคุณไปแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะทำทุกอย่าง เพื่อให้คุณกลับมาขณะที่คุณก็ไม่แน่ใจคุณก็ลังเลคุณก็กลัว ว่าแบบ เออ มันจะเป็นเหมือนเดิมไหมฉันจะต้องมาเจ็บเหมือนเดิมไหม เขา อยากให้คุณให้อภัยเขา ในสิ่งที่เขาเคยทำไม่ดีอะ แต่ว่าคุณอาจจะบอกกับเขาไปว่าถ้ากลับมาคราวนี้มันต้องไม่ toxic แล้วนะมันต้องเป็นอะไรที่มันดีกว่าเดิมอะ ซึ่งเขาก็ เข้าใจและยอมรับเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเขาได้เรียนรู้แล้วแล้วเขายอมคุณหมดใจเลยไม่ว่าคุณอยากได้อะไรแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย การกลับมาครั้งเนี้ยมัน <tsk> เฮ้ยมันเหมือนมันไม่เหมือนเดิมว่ะเหมือนจะมีโอกาสที่จะแบบ เหมือนคุณน่าจะเปิดใจนะ เขาก็เลยพยายามมองโลกในแง่ดีพยายามทำตัวเองให้มีความสุข ทำให้คุณมีความสุข ในขณะที่คุณก็เหมือนก็ได้เรียนรู้เหมือนกันว่าการที่คุณให้อภัยเขาอะนะ มันก็ทำให้คุณโตขึ้นเหมือนกัน เหมือนเขารู้แล้วอะว่ายังไงเขาก็ ไม่สามารถปฏิเสธใจของเขา ได้ว่าเขาต้องการคุณน่ะ ในขณะที่คุณก็รู้สึกว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขาอะ ทำให้คุณรู้สึกเติมเต็ม คุณรู้สึกว่าคุณทำถูกแล้วที่ให้อภัยเพราะว่าเหมือนความรักที่แท้ true ก็คือการแบบ เมตตาให้อภัยซึ่งกันและกันน่ะ แต่ว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกว่าในสิ่งที่เขาเคยทำผิดมากับคุณน่ะ มันก็ยังเป็นแผลในใจเขา เหมือนไม่รู้ดิมันเหมือนกับว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรบางอย่างที่แบบเหมือนคุณไปพูดถึงเรื่องเก่าในความผิดพลาดของเขาในที่ผ่านมา มันทำให้เขารู้สึกเฟลรู้สึกแบบรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วคุณก็มารู้สึกผิดเองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงเนาะแต่เขาก็รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนได้อะเพื่อคุณอะเขาตัดสินใจตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วเนาะว่าคุณคือคนที่เขาอยากอยู่ด้วยอะในขณะที่คุณก็รู้สึกว่าคุณก็จะใจเย็นแล้วคุณก็จะพยายามแบบไม่ไปตัดสินเขาเหมือนแต่ก่อนแล้วอะเหมือนคุณก็เรียนรู้แล้วว่าแบบควรแบบควรจะมองเขาให้เหมือนใจกว้างกับเขากว่านี้พอคุณเริ่มเข้าใจกันยิ่งขึ้นเนาะมันก็ทำให้คุณแบบว่าทำให้เขาเนี่ยรู้สึกแบบปลดปล่อยแล้วอะรู้สึกว่าเหมือนแก้ปมในใจแล้วอะในขณะที่คุณก็รู้สึกแบบคุณก็มีกลับมามีความเชื่อใจเขาด้วยเนาะแล้วก็แบบเหมือนคุณก็ยังลึกๆอะคุณก็ยังเชื่อแหละว่าเขาเป็นคู่คุณเขามีความสุขมากเลยอะที่คุณแบบคุณกับเขาได้กลับมาคืนดีกันอะแล้วคุณก็รู้แหละว่าเขาก็คือคู่ของคุณจริงๆอะเขาเรียนรู้แล้วว่าเขาผิดพลาดยังไงในขณะที่คุณก็เหมือนกัน คุณก็รู้แล้วว่าคนเราเนี่ยมันผิดพลาดกันได้ เราควรให้โอกาสซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยกลับมาแน่นแฟ้นมากขึ้น แล้วคุณก็รู้สึกว่าแม่งแบบโคตรมีความสุขเลย แต่เขาก็ยังมีความกังวลนะว่าแบบ อยากทำให้มันดีอ่ะ ในขณะที่คุณก็ไม่กลัวอะไรอีกแล้วอ่ะ เพราะว่าเหมือนเขาก็พิสูจน์ให้คุณเห็นแล้วว่าเขาทำได้จริงๆ แต่เจ้าตัวยังกังวลอยู่เลยนะ เขายัง <laughs> พลังงานดู สลับกันดี เขาแบบ เขายังมีความกังวลสงสัยอะเนาะ ว่าเขาแบบ เขาจะดีพอสำหรับคุณจริงๆไหม ในขณะที่คุณน่ะ ไม่กังขาอะไรอีกแล้วอะ เหมือนเขาก็ พยายามทำให้ดีที่สุด เหมือนจะออกแนวกดดันตัวเองหน่อยๆด้วย แล้วคุณก็ แต่คุณก็แบบยังไงอะ คุณไม่ได้กังวลอะไรเกี่ยวกับเขาอีกแล้ว เหมือนคุณมั่นใจในตัวเขาแล้วอะ เขารู้สึก ดีขึ้น เหมือนสงบขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปอะนะ เพราะว่าคุณก็แสดงให้เขาเห็นว่าเขาไม่ต้องกังวลหรอก คุณก็พยายามทำหลายๆอย่างให้เขาเห็นว่า เขาดีพอแล้ว เขาโอเคแล้วสำหรับคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันทำให้เขาอะ รู้สึกว่าเขาเริ่มดีพอสำหรับคุณแล้วนะ พอเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาดีพอ เขาอาจจะแบบดีกับคุณน้อยลงหรือเปล่าไม่รู้มันเลยทำให้คุณเริ่มรู้สึกแบบ เอ้ย เขาทำไมไม่เอาใจใส่ฉันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ทำนองนั้น อ้าว เขาเหมือนกับว่า เริ่มกลับมาแบบ อาจจะเริ่มมีอีโก้หน่อยๆ เพราะว่ามันเป็นนิสัยเดิมของเขาแหละ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่า เฮ้ย คุณมีเป้าหมายในชีวิตนะ มีเป้าหมายในความสัมพันธ์ คุณก็เลยยังแบบ ยังโอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ย โอ๊ย จบสวยจ้า <chuckles> ลุ้นมากเลย คือสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาจะ balance ตัวเองได้ balance ความสัมพันธ์ได้ แล้วคุณก็จะรักเขา คือเหมือนคุณรักกันนั่นแหละ โอ้โห ไม่งั้นจะแบบ ใช่ป่ะ จะมาอย่างนี้ได้ยังไงใช่ไหม คือพลังงานมันเหมือนกับว่าตอน ก่อนหน้าที่จะ มาเปิดไพ่ตรงเนี้ยเขาอะเหมือนเคยทำให้คุณเสียใจ เขาอาจจะเป็นคนคุยของคุณอาจจะเป็น คนเก่าๆ ซึ่งเขาเคยทำให้คุณเสียใจมากๆมากๆแล้วคุณก็ไม่เอาแล้วพอแล้วฉันไม่เอาคนคนนี้แล้ว toxic ฉันเสียใจ ฉันเสียศูนย์อะไรเงี้ย แต่เขาอะก็ ไม่ยอมแพ้นะ เพราะเขาเหมือน โอเคเขาอาจจะเคยเลือกผิดหรืออะไรแต่สุดท้ายเขาก็รู้แล้วอะว่าคุณคือคนที่ดีกับเขารักเขามากที่สุด แล้ว พอคุณหมดเหมือนเขาเรียกว่าอะไรพยายามจะ move on อะ แต่เขาก็ไม่ยอมให้คุณไปเว้ยเขาก็จะแบบมาดึงคุณกลับมาซึ่งถามว่าคุณก็ลังเลแหละแต่ว่าเขาก็โคตรแบบพิสูจน์ตัวเองเลยนะ พิสูจน์ตัวเองจนทำให้คุณแบบ กลับมาแบบให้อภัยเขาอะ เพราะว่าลึกๆจริงๆแล้วฝั่งคุณอะคุณเป็นคนที่มีจิตใจแบบเมตตามากนะจิตใจดีมาก สุดท้ายคุณก็ให้โอกาสเขาเพราะว่าลึกสุดใจของคุณก็คือคุณรักเขานั่นแหละแล้วคุณสองคนน่ะก็สามารถแบบ ปรับตัวเข้าหากันได้จนความสัมพันธ์มันอยู่ในจุดที่แบบ Happy Ending นะโอ๊ยวันนี้ <chuckles> คลิปแรกมาก็แบบดีๆอ่ะเฮ้ยฟินได้แต่ไม่อินนะคะโอเคค่ะก็ ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ แถมให้หน่อยดีกว่าแถมให้เป็นคำแนะนำเนาะว่าแบบ ไพ่อยากแนะนำอะไร กับคนที่มาดูคลิปนี้นะคะ แถมให้ ไพ่อยากแนะนำอะไร ให้กับคุณที่มาดูคลิปนี้อะค่ะ Relaxation ซึ่งตอนที่คุณมาดูคลิปนี้เราไม่รู้ว่าคุณอยู่ stage ไหนของการเล่าเรื่องนี้เนาะ แต่ไพ่อยากแนะนำให้คุณแบบ ผ่อนคลายอะค่ะแล้วก็ อย่าคิดมากนะบางคืออยากให้ปล่อยวางด้วยซ้ำถึงขั้นนั้นเลยว่าแบบอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดคือ พูดง่ายๆว่าแบบ ถึงเวลามันจะใช่ก็ใช่ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาพยายามแค่ไหนมันก็ไม่ได้อะ คุณต้อง มีหาเวลามาให้ตัวเองผ่อนคลายมีความสุข ก็กลับมารักตัวเองก่อนแหละ ถ้ามันยังอยู่ใน stage ที่ว่า ยังไม่ใช่เวลา แต่ถ้ามันแบบ ถึงแม้ว่ามันอยู่ใน stage สุดท้ายเท่าที่เราอ่านเนี่ย ก็อยากให้คุณ relax ก็คืออาจจะชวนกันไปเที่ยวไปผ่อนคลายตามที่ต่างๆ หรือหากิจกรรมร่วมกันทำอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้แบบ เหมือนเป็นการกระชับความสัมพันธ์ได้นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ไม่อินไม่ซีเรียสนะ อะไรที่ดีก็เก็บไว้ อะไรไม่ดีก็ทิ้งไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วเราก็ขอให้ทุกคนมีสติในการดำเนินชีวิตนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ